พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหานะครับอนาคตพอพันธุ์นะครับ คุ้มฟงคุ้มฝูงนะครับหรือว่าเอาไปรับจ้างผสมพี่น้องเฮานะครับ ช่วงนี้พี่น้องเฮา เกิดมามีแต่ตัวดีๆนะครับมีตัวแข้งขาใหญ่สูงๆนะครับ นี่เอาไปพัฒนาควายเจ้าของอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับ จังอยู่นี่มื้อนี้นะครับเพิ่นมีเปิดมีแบ่ง ทั้ง แม่สาวผสมแล้วสูง150กว่าพี่น้องเฮาทั้งตัวผู้นะครับอยากได้พันธุกรรมแบบใดนะครับสายอุทัยทั้งหมดพี่น้องเฮานี่นะครับ เพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับราคาสิเป็นจังได มาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
แพร่จ้า
ที่อยู่ครับ
ที่อยู่กับบ้านโคกหมากไม้ตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
มื้อนี้เฮาเปิดจักรายการนอ
ซี่โตจ้ะ
4ตัวเนาะครับเนาะ พ่อให้พี่ได้น้องได้เลือกได้ชมเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดมักแบบใดนะครับมาเลือกมาชมได้เน้นชมตัวจริงทุกตัวเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับ เบอร์โทรเบอร์ต่อครับ
เบอร์โทรกับ065 045 0837ค่ะ
065 045 0837นะครับเป็นทางเบอร์โทร
37ค่ะ เบอร์โทรค่ะเบอร์ไลน์กับมาด้า102เอาติดต่อทางเฟซเอาค่ะเหมือนฝันฟาร์ม
เฟซเนาะ
ค่ะ
เฟซบุ๊กด้วยพี่น้องเด้อนะครับเหมือนฝันฟาร์มนะครับเนี่ยเหมือนฝันให้โชค
แม่นค่ะ เหมือนฝันฟาร์มค่ะ
เหมือนฝันเนาะ
ค่ะ
นะครับเฟซบุ๊กพ่อบ้านเด้อ
โชคเหมือนฝันฟาร์มค่ะ
โชคเหมือนฝันฟาร์มนะครับติดต่อมาได้ทั้งสองทางพี่น้องเฮาเป็น Facebook นะครับส่วนID ไลน์คือมาด้า
102ค่ะ
102มาด้านี่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ค่ะ
นะครับมันยากจังหน่อยไอ้วายเฮ็ดไหมว่าเอาเบอร์โทรวะ
<laughs>
พี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นลีเด้ นี่ นะครับสี่รายการมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
อนาคตพอพันสามแล้วก็แม่บอกแม่พันสูง150กว่าแม่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
นะครับเอาตัวเลขแหกมาแล้วเหลี่ยมมาเลยครับ
ตัวนี้ลูกชายเพชรสยามค่ะ
ลูกชายเพชรสยาม
ค่ะ เดี๋ยว
ปาดขาไหมพี่น้อง
ขาหลังไหม
เอา ผู้ใดหาเชื้อสายของรุ่งเพชรนะครับอันนี้คือสายเลือดของรุ่งเพชรเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยลูกชายเพชรสยามกระดูกกระเดี่ยวใหญ่
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
11 เดือนค่ะ
11 เดือน สูง
สูง137ค่ะ
137บวกลบเนาะ
ค่ะ
36ประกันได้เนาะ
ได้ค่ะ
36ประกันได้เด้อพี่น้องเด้อสูง136ประกันได้นะครับแข้งใหญ่ขาใหญ่ คอแข้งคอขาเล็บตั้งดีเดี๋ยวให้เบิ่งเล็บซะก่อนพี่น้องเฮา เอาพูดนะป๊าดคอแข้งคอขาแม่เล็บตั้งดีขา นะครับขาเหี่ยวขาตั้งขาสูงดีนะครับ11 เดือนเพิ่นสูงเท่าไหร่ก็ครับ
137ค่ะ
137นะครับเขากลมๆนี่พี่น้องเฮาเพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่เพิ่นไหนนอ
ค่ะ 147ค่ะแม่เพิ่นไปเมืองใดค่ะ
ร้อย ไปเบิ่งได้เนาะ
ค่ะ
นะครับที่ไปที่มาชัดเจน
ค่ะ
นี่พี่น้องเฮานะครับป๊าดลูกชายเพชรสยามนะครับตัวนี้เฮาเปิดจากบาทนอ
เปิดไว้ 39,000 บาทค่ะ
39,000 บาทพี่น้องครับถ้าแม่นสมัยในจีนี่คือสิญาติกันเนาะ
ค่ะ
<laughs> ป๊าดเบิ่งพี่น้องเฮา
อย่ากวนน้องอย่ากวนน้อง
เบิ่งเล็บเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเล็บเพิ่นซ้ำรองเท่าบูดแล้วพี่น้องครับเบิ่งนี่
ห่วยขาสิบ่ใหญ่ก็ขาคนพุ่นยาย
อุ้ยขนาดคนนี่ต้นๆเลยเนาะ บามันเลือดลอยเนาะ คนนี่คือบามันเลือดลอยนะครับ ปาดอันนี้คือเพิ่นจังบ่ทันเจียงเชือกเนาะ
แมนค่ะ
นะครับ11 เดือนพี่น้องเฮาสูง137นะครับประกัน136พี่น้องเฮาข้อตั้งนะครับ ข้อตั้งข้อใหญ่ดีหนาดีพี่น้องเฮาโอ้ พระเอกก็มาหลายคักพี่น้อง <laughs> พูดนะ
อ้วนอัวขนาดเมื่อนี่
โอ้โถ
มีแต่วัยรุ่น
แต่ว่าแข้งขาพี่น้องเฮาแต่ว่าคือผู้ใดอยากได้พันธุกรรมดีๆพี่น้องเฮานะครับเอาไปคุ้มพอกเอาไปคุ้มคอกคุ้มฝูงนะครับ
ค่ะ
หรือว่าไปเป็นพอรับจ้างผสมหาเงินพี่น้องเฮาเนี่ยตัวนี้เลยพี่น้องเฮา
9,000 บาทค่ะ
39,000 บาทราคาเปิดราคาห้อง
ค่ะ
เอาปล่อยเลยครับปล่อยเลยบัดนี้ปล่อยยาวๆเลยครับ
เพิ่นท่านได้เป็นเสียกบันไดตัวนี้
ปล่อยยาวเลยปล่อยยาวเลยแล้วไอ้ยังไทยก็ได้ที่ตัวมัน เพิ่นยังดังอ่อนๆอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
ดังอ่อนๆอยู่เลยพี่น้องเด้อพุ่น
ยกดีโพด
ขาใหญ่ ปาดเบิ่ง
เอา
โอ้ได้การได้การ ขาใหญ่เล็บใหญ่เขาคนเขาใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับพุ่นน่ะ
เชื่องค่ะ
หัวโหนก ตาตูบตาโปเลยตัวนี้
เอา
แน่นอนขนาด 39,000 บาท
ค่ะ
เฮาส่งให้ฟรีไกลไปไหนนอ
ส่งได้เบิดค่ะ
ส่งไหนเหมือนเนาะ
ค่ะ
ไก่ไก่ยังโทรมาคุยเนาะ
ค่ะ
นี่ เพิ่นส่งให้ทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าไก่ไก่ยังโทรมาคุยนะครับสิลดให้หน่อยให้หลายส่ำใดก็จังโทรมาคุยเอาพี่น้องเฮาพูดนะแต่ว่าตัวนี้เป็นควายที่ลำตัวยาวมากนะครับกระดูกกระเดี่ยวใหญ่คักพี่น้องเฮาเอาปล่อยเลยครับบัดนี้ปล่อยเลยปล่อยเลย
ค่ะ
ปล่อยเลยเบิ่งหางยาวพี่น้องเฮาเบิ่งไข่เพิ่นเด้อ
ค่ะ
พูดนะไข่นะครับไข่เสมอดีต้นตัวดีลำชิ่งดีพี่น้องเฮา หน้าตาก็ถือว่าใส่ได้เนาะ
ค่ะ
ใส่ได้ที่เทเนี่ยเลยคือกระดูกกระเดี่ยวใหญ่พี่น้องเฮา ว่า 39,000 บาทตำหนิไม่มี
ค่ะ บอค่ะ
ส่งฟรีให้ได้ทั่วประเทศ
ค่ะ
นะครับไก่ไก่ยังโทรมาต่อรองเพิ่นพี่น้องเฮาเนี่ย 39,000 บาทไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับบัดนี้เบื้องตัวที่สองของรายการพี่น้องเฮารายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกไส้เจ้าไอ้ใหม่ค่ะ
ลูกชายเจ้าไม้
ค่ะ ปีหนึ่งพอดีค่ะ
อายุ1 ปี
ค่ะ
สูงเท่าไหร่ครับ
138ค่ะ
138บวกลบเส้นหนึ่งเนาะครับเนาะ
บวกลบค่ะ
บวกลบเส้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกชายเจ้าไม้พี่น้องเฮาแม่เพิ่นสูงมาได้ครับเนี่ย
สูง145ค่ะ
เกิดจากแม่สูง145พี่น้องครับ
ค่ะ
อุ้ยอายุหลุดโตอายุเกินโตหันประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ความสูงกับประมาณเส้นหนึ่งเกินกันเนาะ
ค่ะ
นี่พี่น้องเฮานะครับโอ้ลูกชายเจ้าไม้เอิกไงไล่กว้างดีแข้งขากระดูกกระเดี่ยวพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยนะครับ หน้าตาทางเขาเปิดดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เนี่ยหนังบักหลายเลยพี่น้องเฮาเดี๋ยวผมเสียพี่น้องเบิ่งหนังหน้าอกหนังคอเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อันนี้เบิ่งป๊าดเป็นหลืบเป็นสันเลยพี่น้องเฮาซ้ำตามาฮอตนะครับเบิ่งนี่
สีกนำ
ป๊าดตัวถ้ามันง่วนี่คือประมาณเดือนร้อยเนาะ
ค่ะ
โอ้โถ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 อันนี้คือออกแม่ไม้เลย
จ้า
ออกนมไม้นะครับ1 ปีประมาณ
ค่ะ
เห็นบ่
ค่ะ
นี่นะครับสูง138ตี
จ้า บวกลบหนึ่งเส้นค่ะ
บวกลบ1 เส้นนะครับลำตัวยาวดีพี่น้องเฮาลูกชายเจ้าไม้ตัวนี้เฮาเปิดไลฟ์ไปในนอ
เปิดไว้45,000ค่ะ
45,000 บาทราคาห้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับราคาห้องต่อเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องอยากอายพี่น้องเฮาบ่ต้องอยากอายนะครับมักตัวใดพี่น้องเฮาบ่ต้องอยากอายให้โทรมานะครับสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นพี่น้องเฮานะครับ มีงบมีทุนเท่าไหร่บอกเพิ่นเลยนะครับพี่น้องเฮาถ้าเพิ่นว่าขาดทุนหรือว่ามีแน่หรือว่าปันพี่ปันน้องไปใส่บริการให้พี่น้องได้คือเพิ่นปันให้หมดตัวเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับพี่น้องเฮาหน้าตารอทางเขาสวยนะครับตัวนี้ลูกชายเจ้าไม้ อายุ1 ปี สูง138บวกลบพุ่นนะพี่น้องเฮาถ่ายดีเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ถ่ายดีลำตัวยาวดีพี่น้องเฮาพุ่นนะ ป๊าดแข้งขาพี่น้องครับกระดูกกระเดี่ยวถือว่าได้เอาปล่อยเลยครับบัดนี้ ปล่อยเลยปล่อยให้เพิ่นกินหญ้าธรรมชาติไปเลย
ค่ะ
บางเทื่อ
หูเชื่องทุกโตค่ะ
พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ว่าโอ้ยอย่าจับโยกคักหลายจะจับ ให้มันเชือดคักหลายนะครับ
ค่ะ
ปล่อยให้เป็นธรรมชาติจักหน้อยเพิ่นจากเบิ่งต้นโตที่แท้จริงของควายพี่น้องเฮานะครับบางเทื่อให้มันงามกว่าตัวจริงให้มันงามกว่าปกพี่น้องเฮาก็ถือว่าโอเคแล้วเนี่ย หน้าตาเนาะ
ค่ะ
หน้าตาดีกระดูกกระเดี่ยวดีนะครับ
เชื่องทุกโตค่ะ
แต่ที่แน่เลยคือลำตัวยาวตัวนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เงาหางไงนะครับไข่เพียงดี พูดนะเบิ่งในเพียงแม่140ยังครับ
45ค่ะ
แม่145นะครับลูกชายเจ้าไม้อายุ1
ค่ะ
ปีสูง138บวกลบ ควายทุกตัวเฮาอยู่นี่คือเลี้ยงธรรมชาติ
แม่นค่ะ
เลี้ยงธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องพูดใจที่ เอาไปเลี้ยงไปพัฒนาต่อนะครับบ่ต้องห่วงว่าโอ้ย น้องแพ้เอ้ยพอบ่มีเงินซื้อหัวอาหารให้เพิ่นดอกเพิ่นสิจอยบ่ต้องคิดมากเนาะ
ค่ะ
คือนี่เฮาเลี้ยงหญ้าโดยเฉพาะเลย
ค่ะหญ้ากับฟางค่ะ
หญ้ากับฟางเด้อพี่น้องเด้อเน้นๆเลยพี่น้องเฮาเนี่ยหัวอาหารบ่มีนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเศรษฐกิจบ่ดี
ค่ะ
นะครับราคางัวควายก็ตกต่ำ เน้นเลี้ยงธรรมชาติพี่น้องเฮา
ค่ะเลี้ยงอิงธรรมชาติค่ะ
นี่แน่นอนบ่พี่น้องเฮา ป้าตัวขาใหญ่นะครับพี่น้องเฮา ต้นตัวลำชิงที่แน่เลยคือ สันหลังเพิ่นตรงเป๊ะเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ตรงเป๊ะเลย ผู้ใดอยากได้เอาไปแก้ แม่พันธุ์นะครับอยู่ขอกอยู่ฟาร์มพี่น้องเฮาเนี่ยเขากลมๆทุกตัวเลยพี่น้องเฮา ยางรอนะครับยาวมากๆเลย
เชื่องทุกตัว
ส่งฟรีให้เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับเพิ่นส่งให้ได้ทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อนะครับไกลๆยังโทรมาสอบถามนำเพิ่นพี่น้องเฮา พูดน่ะเบิ่งได้เพียงล่ะ ลูกชายเจ้าไม้นะครับหล่อมากใหญ่มาก อุ้ย เลี้ยงจากนี้ไปหาสงกรานต์นี่140กว่าเนาะตัวนี้เนาะ
สิบ่มีอยู่ติไอ้
มีแท้ๆแล้วเบิ่งได้เพียงน่ะ
นะมีรุ่นเด้เนาะ
ชิงควายหน่อยหักปานนี่เบิ่งนี่
ค่ะรวมๆอยู่ไหม
เนาะอู้แต่ทีเนี่ยเลยคือเหย้าเนาะ
ค่ะ
เหย้านะครับ ควายน่ะสิเหย้าสิใหญ่พี่น้องมึงเงาหางเบิ่เด้อ ผมสิย้ำตลอดเลยนะครับเพราะว่าผมเลี้ยงควายผมก็บ่ได้เลี้ยงว่ามันอ้วนมาตลอดนะครับแต่ว่าเบิ่งเงาหางเพิ่นพี่น้องเฮานี่ถ้าเป็นดากสร้างนี่พี่น้องให้เบิ่งเอารถนี่เนี่ย ถ้าเป็นดากสร้างหนังหลวมๆนี่เห็นบ่นี่เทียลำต้นลำตัวเพิ่นนี่ยาวออกมาให้มันสุดนี่พี่น้องนี่ เนี่ย ปีหนึงเพิ่นยาวออกมาเพีย2 ปีเพิ่นยาวมาเพียถามว่าเนี่ยห้อยบักเพิ่นบักไว้นี่ มันสิยาวสิใหญ่ส่ำใดพี่น้องคิดเบิ่งเอาพุ่น เบิ่งได้เพียงล่ะ สำหรับมือใหม่เด้อสำหรับผู้เก่าเพิ่นฮู้จักกระดอกแต่เพิ่นบ่บอกให้เฮาฟังนะครับแต่ผมเว้าให้พี่น้องฟังนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็เพื่อการ เลือกคัดสรรพ่อพันธุ์นะครับตัวนี้
5,000 บาทค่ะ
45,000 บาทลูกชายเจ้าไม้
ค่ะ
1 ปี
ค่ะ
สูง138บวกลบ
ค่ะ
เนาะเนี่ยตามนี้ว่ามี
บอค่ะ
ส่งฟรีให้คือเก่าถ้ารับอยู่ขอกเลยเน้นชมตัวจริงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ เอาพี่น้องครับป่านนี้มาเบิ่งที่เด็ดนะครับ รายการที่3พี่น้องเฮาไล่เหลี่ยมมาเลยครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็น ลูกไส้ไอ้อหยังเกาะของเสียโซนแม่ ใหญ่ห้างนาค่ะ
ใหญ่ห่างหน้า
ค่ะ
ตัวนี้ลูกไส้ใหญ่ห่างหน้า
เกิดจากการผสมจริงค่ะ
ปาดผสมจริงเลย
ค่ะ
ออกจากคอกของเสียโซ่เลย
ค่ะ
ตัวนี้นะครับสมัยแต่พีวิทย์เพิ่นว่าเอาใหญ่ห่างหน้ามาฝากไว้กับเสียโซ่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับปาด ตัวนี้เพิ่นอายุจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตัวนี้14 เดือนค่ะ
14 เดือน
ค่ะ
สูง
สูง137ค่ะ
137พี่น้องเฮานะครับลูกชายใหญ่ห่างหน้าเด้อเพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่ปานไหนนอ
ค่ะบวกลบก็ได้ละค่ะ ค่ะ แม่เขา145ค่ะ
145นะครับแม่เพิ่นเป็นสายใดครับผมจักบ่
แม่เขานี่ว่าเป็นลูกเบิ่มพันล้านเลยค่ะ
เพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่าลูกเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮาแต่ว่าเบิ่งต้นตัวลำชิงของลูกเพิ่นพี่น้องป๊าดยาวเนาะ
ค่ะ
ยาวแล้วก็ข้อตั้งดี
ค่ะ
แล้วที่แน่เลยคือเป็นควายที่ เป็นตะเลี้ยงง่าย
ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งขนเส้นในใจเส้นหนาดีเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เนื้อตนเนื้อตัวนะครับหลวมๆข้อตั้งดีนะครับโค่นเขาใหญ่หน้าตาดีแล้วก็อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาแต้มแก้มสองจำข้อนี่สามอ่องพี่น้องเฮาใส่ถุงน่องขาวพี่น้องครับ มีกำไลหน้าหลังครบเลยทั้งสี่ขาพี่น้องครับขาใหญ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขาใหญ่กระดูกกระเดี่ยวใหญ่ลำต้นลำตัวยาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกชายใหญ่ห้างนา1 ปี 2 เดือนหรือ14 เดือน
ค่ะ
แม่สูง140หายเนาะ
ค่ะ
แม่สูง145นะครับเพิ่นว่าแม่เพิ่นนี่เป็นสายเบิ่มพันล้านเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่น้องเฮานะครับสาระสำคัญแล้วคืออย่างผมบอกแล้วพี่น้องเฮานะครับซื้อเอาตามสายตานะครับอย่าซื้อตามคนเบาพี่น้องเฮา เนี่ย คันสายตาของว่ามันเป็นแต่ไงมันไปได้แท้ละว่าซั่นนะซื้อพี่น้องเฮานะครับ เบิ่งในเปียงล่ะป๊าดโทกระดูกไหม กระดูกใหญ่ตัวนี้เนาะ
แมน
โอ้พันธุกรรมแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อใหญ่ห่างหน้า
ค่ะ
เลี้ยวเงาหางตัวนี้พี่น้องเฮานะครับ
<laughs>
ป๊า
โพดแล้วไอ้
ดตัว โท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  หันถ่ายมา
หันไทยไปแล้ว
หันถ่ายมาให้อายเบิ่งให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งเงาหางเพิ่นนำเนี่ย เงาหางอย่างนำเสนออยู่นะครับ
ค่ะ
เอาพ่อยืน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 ป๊าดเงาหางเพิ่นเนี่ยพี่น้องเฮา เบิ่งนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งเงาหางเพิ่นเด้อ โทโทนี่เพิ่นจะเกินหางแง่เนาะ
ค่ะ
ป๊าดเงาหางใหญ่อีหลีพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ย ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกเด้อพี่น้องเด้อ10 นิ้วอันคูรูคีรีนะครับทั้งเล็บดำพี่น้องเฮา เงาหางควายนะครับล่นเลยพี่น้องเฮาไข่เสมอดีพร้อมเนาะ
ค่ะ
ไข่เสมอดีเพิ่นเป็นควายน้อยนะครับ1
อัตลักษณ์ก็ดีค่ะ
ปี 2 เดือนหรือ14 เดือนตอนนี้เพิ่นสูง
ค่ะ 37ค่ะ
137นะครับ
ค่ะ บวกลบค่ะ
หัวใหญ่ตาปูทางเขาเปิดนะครับ
ค่ะ
พูดนะตัวนี้เขาเปิดแบงค์จักบาทนอ
เปิดไว้52,000ค่ะ 2,000 บาทค่ะ
52,000 บาทพี่น้องเฮาพันธุกรรมควายเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าเพิ่นมาเปิดแบงค์พี่น้องซ้ำนี้นะครับ
ค่ะ
อาเทียพี่น้องเลี้ยงไปเลี้ยงไปใหญ่มาพี่น้องเฮา ถ้าแบ่งในราคาเนื้อขายในราคาเนื้อก็สิให้ว่าบ่ขาดทุนพี่น้องเฮามีกำไรพี่น้องครับเนี่ยขาย 8 9 หมื่นไป
หูจักฮอดซื้อเจ้าของพุ่นเด้นี่ไอ้
ซื้อวางได้ไอ้นี่
ห้างทอง
แต่ไหนยังหูจักว่ามันหูจักว่าซื้อของวาง
เอาเอิ้น เอามันกินหยังสิเฮาว่าหางทองมันก็ย่างมาโลด
แม่นบ่เอาปล่อยเสียงมึงดูปล่อยเสียงมึงดูปล่อยเสียงเบิ่งปล่อยเสียงเบิ่งปล่อยเลยปล่อยเลย ย่างไปเอาย่างไป เอาย่างไปทางหน้ามันละเอิ้นมึงดูบ่นี่
<laughs> มันกำลังกินหยาจะมาบ่หางทอง
ป๊า
หางทอง
ดพี่น้องเฮามึงอันนี้คือควายทุกตัวอยู่นี่นะครับคือเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติเลย เน้นหญ้าเป็นหลักพี่น้องเฮานะครับให้พี่น้องมาเบิ่งเอาพี่น้องครับแต่ว่าหูเชื่องทุกตัวเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ลูกชายใหญ่ห่างหน้า
ค่ะ
ทวนเด้อพี่น้องเด้อลูกชายใหญ่ห้างหน้า
ค่ะ
1 ปี 2 เดือน
ค่ะ
สูง138บวกลบ
37
โอ้37ดิ
ค่ะ
37บวกลบพี่น้องเฮานะครับ เนี่ย แม่เพิ่นเป็นสายเบิ่มพันล้าน
ค่ะ
นี่นะครับเท่าไหร่ก่อนราคา
52,000 บาทค่ะ
52,000 บาทเป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับต่อรองได้พี่น้องเฮา
ค่ะ
มักอนาคตพอพันธุ์ตัวใดให้มาเลือกเอานะครับมีลูกชายใหญ่ห่างหน้าตัวหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มีลูกชายเจ้าไม้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีลูกชาย
เพชรสยาม
อิหยังก็
เพชรสยามค่ะ
เพชรสยามอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยเพิ่นกำลังจับสัตว์อยู่พี่น้องเฮาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เห็นบ่พุ่นน่ะ
เก่ากะรัดเพิ่นเป็นสัตว์พอดีค่ะ
เก่ากำลังมีอาการเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ของแท้
โอ้ไอ้นี่มันคักก็เด่นเสือลำไยหมดเลยเนี่ยโม่ธรรมดาที่แต่ละตัวมาตัวที่สี่แล้วกันที่สี่มาเฮา เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งตัวที่สี่ของรายการนะครับผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์เบอร์ใหญ่ๆพี่น้องเฮากระดูกกระเดี่ยวแข้งขาเรียบๆนะครับแล้วความยกความเฉิดพี่น้องเฮาบ่ต้องห่วงเบิ่งนะครับ คนหลอดไตข้างไตท้องได้เด้อพี่น้องเด้อลาดเดียวมาเลยครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกช้างอุดรค่ะ
ลูกสาวเนาะ
ค่ะ ฟันแท้หนึ่งคู่ค่ะ
ลูกสาว ช้างอุดรฟันแท้หนึ่งคู่เฮาผสมไป
ผสมเพชรตะวันสีพานหลอบมืออื่นนี่ค่ะ
หมอใดผสมให้เฮา
หมอต่ำค่ะ
ปศุสัตว์อำเภอโกสุมเฮาเนาะ
ค่ะ
นะครับเป็นผู้ดูแลคอกดูแลฟาร์มให้เด้อพี่น้องเด้อหมอต่ำต้องให้เครดิตเพิ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นผสมติดอยู่นี่คือ เบิ้มพันล้านนะครับป๋าเงินอุทัยบิ๊กอุทัยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เพชรสยามนะครับ
เพชรสยามค่ะ
ให้ว่าทุกตัวนะครับพอพันธุ์เทียงดังใน ทั่วฟ้าเมืองไทยเฮานี่ บ่มีแต่ลุงเพชรเนาะ
ค่ะ
บ่มีแต่ลุงเพชรนะครับยกยอดให้คือบ่มีแต่ลุงเพชรหมู่นั้นติดอยู่นี่หมดทุกตัวพี่น้องเฮา
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมีแม่พันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มอยู่นี่พี่น้องเฮานะครับเพิ่นผสมอยู่นี่ติดให้หมดทุกตัวตัวนี้คือเป็นลูกสาวของช้างอุดร
ค่ะ
ผสม
ความสูง151ค่ะ
ฟันแท้หนึ่งคู่
ค่ะ
สูง151พี่น้องเฮานะครับ
ค่ะ
ใหญ่ยาวลึกเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ ในท้องเพิ่นเพชรตะวัน
ค่ะ
เอาไปรุ่นเอาผสมให้แล้ว
คิดว่ามันเสียนี่แล้วล่ะอ้ายมันสิผ่านแล้วล่ะมันนั่น จิ้มมันน้อยลงแล้วไหม
ผสมจากมือแล้วนี่เหรอ
มืออื่นผ่านรอบพอดีค่ะ
เหมือนพันรอบเนาะ
แต่ว่าตามที่สังเกตไหมคะ
ตามที่สังเกตคือเพราะว่าเฮามีพอ อนาคตพอพันธุ์หรือว่าพอจับสัตว์อยู่นี่อยู่
ค่ะ
บ่มีอาการเนาะ
บ่ค่ะ
มีแต่ไอ้เจ้าเก่ากระรัดเนาะเนาะ
ค่ะ
ที่มีอาการเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้คือมีอาการพี่น้องเฮาตัวนี้คือรุ่นได้ไปเลยพี่น้องเฮานะครับเนี่ย
บ่ค่ะ
อีกแค่บ่เกิน30มื้อตรวจได้เนาะ
ค่ะ
นี่นะครับ พาดเฉียวคู่หนึงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดหา สายช้างอุดรพี่น้องเฮานะครับในท้องเป็นเพชรตะวัน
ค่ะ
นะครับ ขาใหญ่พี่น้องเฮา
หูเชื่องค่ะนี่เป็นควายจืดๆ
ไล่กว้างๆเลย โอ้โถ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 พ่นยกเบิ่งได้ติล่ะ
บ่ได้ยกยาก
ป๊าดตัวเบิ่งพี่น้องเฮานะครับเจ้าของเพิ่นซ้ำกินตลาล่ะพี่น้องเฮานะครับ <laughs> โถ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 เบิ่งแน่ โอ้ จักบาทตัวนี้เอาราคามาโลดเนาะ
120,000ค่ะ
120,000
ค่ะ
ห้องซื้อเนาะ
ค่ะ
ป๊าดตัวเอาสิเดี๋ยวไอ้ถามแบบคือ ไอ้ถามแบบมือใหม่เด้
ค่ะ
ถามแบบมือใหม่คือจังไอ้เนี่ยบ่ทันเคยเลี้ยงควายมาก่อนเลยแต่ว่าอยากได้ควายแม่สาวแม่สาวใหญ่ๆแบบนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็คือเฮาผสมพันธุ์รอบให้จังซี่ล่ะแต่ว่าไอ้จับสัตว์บ่เป็นซัวว่ามันบ่ติดบ่หยังสิ เฮาซอยค่าผสมให้ผู้ใหม่นี่ได้บ่
ได้ค่ะ
จัก4-5,000นี่ได้บ่
ค่ะ
คือสมมติว่าเพิ่นซื้อไปล่ะมันเป็นสัตว์เป็นหยังสิมันกลับสัตว์เนาะ
ค่ะ
เอาตรงคือมันผสมกับเฮาบ่ติดสินะ
ค่ะ
บัดนี้เฮาเพิ่นเอาไปนี่ปุ๊บนี่ เพิ่นส่งข่าวมาว่าเอ้ยควายตัวนี้มันบ่ติดเด้เพิ่นเป็นสัตว์เป็นหยังสิเฮาซอยเพิ่นจัก4-5,000ได้บ่
ได้ค่ะ
เพื่อเป็นค่าผสมตัวต่อไปเนาะ
ค่ะ
ได้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเฮาเนี่ย
ค่ะ
ปาดเปิดมื้อนี้ซ้ำเพิ่นเปิดท้องว่างเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกพี่น้องเฮานะครับผู้ใดที่เขา
แต่ว่าไอ้นี่เพิ่นหดคักแล้วแฮ่งนึกว่าติดแท้ๆละไอ้
มาเบิ่งนะครับเขาเบิ่งตัวจริงก็เห็นหลายคนแล้วพี่น้องเฮาเนี่ยผู้ใดที่เขาเบิ่งคอกเบิ่งรักเพิ่นนะครับตามที่ผมถ่ายคลิปมาได้หลายคลิปพี่น้องเฮาเบิ่งในเพียงละป๊า
บ่ได้ยกยากค่ะ
ดตัว คนบ่ได้ยกยากเด้เบิ่งเนี่ยแพ้ยางมาอยู่ข้างหน้านั่นแพ้ เพิ่นสิว่ามันเพิ่นสิว่าจับเขาก็ต้องจับมันเลยปล่อยมาเลยยางมาอีกยางมาอีกคนน่ะ พี่น้องเฮา เบิ่งเนี่ยยางมาดันหน้ามันพี่แหมยางทางหน้ามันพี่แหม โอ้เพิ่นบ่ได้จับยกเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งในเพียง โอ้ยคันแม่นเอาไปประกวดพี่น้องเฮาเบิ่งในเพียงล่ะเบิ่งเนี่ย โถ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 
คนอยู่ไทยอะค่ะ
เท่าไหร่ก่อน 100,000เท่าไหร่ก่อนนี่
บ่ได้ยกค่ะ 20,000ค่ะ
120,000ห้องเนาะ
ค่ะ
พี่น้องเฮานะครับ
วัดตอนมันยกจังซี่สิบ่160พุ่นติอ้าย
คันมันไปวัดหัวมันก็170กว่าหมดแล้วเบิ่งในเพียงล่ะป๊าดพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยโอ้โถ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 แบบนี้พี่น้องเฮานะครับได้การเลย ฟันแทนหนึ่งคุยเนาะ
ค่ะ
สูง151แล้วพี่น้องเฮานะครับตัวนี้มีรุ่นถ้าเฉียวเต็มนี้มีรุ่นเกือบ160เนาะ
ค่ะ ค่ะ
155 57มีเนาะ
มีแท้ค่ะ
มีแท้พี่น้องเฮาแล้วกระดูกกระเดี่ยวเพิ่นขาใหญ่นะครับพุ่น
ใหญ่ค่ะ 20,000 บาทค่ะ
120,000 บาทนะครับลูกสาวช้างอุดร
ค่ะ
ผสมเพชรตะวันให้แล้วเรียบร้อย
ค่ะสิพันรอบมื้ออื่นนี่แหละค่ะวันที่10นี่
พันรอบมืออื่น
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือเฮามีนุ่มน้อยนี่จับสัตว์อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่มีอาการเลย
บ่ค่ะ
ตัวนี้มีรุ่นแท้แน่นอนเนาะ
ค่ะ
มีรุ่นเด้อพี่น้องเด้อให้ว่า 80-90% นี่มีแท้
แม่นค่ะอันนี้เพิ่นก็ฮดคักแล้วค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง นะเพิ่นสิว่าเฮาตัว แต่ว่าซึ่งนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ประวัติพันธุกรรมชัดเจนแล้วก็
ค่ะ
ประวัติการผสมนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องเฮาพุ่น บ่เซ็นเซอร์ดอก สิติดเหลืองสีแดงกับช้ามันดอกนี่ขอให้พี่น้องได้เบิ่งชัดเจนความชัดเจนของควายพี่น้องเฮาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
120,000พี่น้องเฮาต่อเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ผู้ใดอยากได้ควายยักษ์ควายใหญ่นะครับพัฒนาต่อไปเนี่ย เอาพี่น้องเฮามักตัวไหนนะครับสนจิตสนใจตัวไหนให้พี่น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคาเจ้าของมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เน้นคือให้มาเบิ่งตัวจริงเนาะ
ค่ะ
ให้มาชมตัวจริงพี่น้องเฮาเนี่ยบรรยากาศการเลี้ยงควายพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน อีกรอบเนี่ยเบอร์โทร
เบอร์โทร065
065
045
045
0837
0837
ค่ะ
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ค่ะ
โทรได้ตลอด24ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ค่ะ
เฟซบุ๊กเพิ่นนะครับไอ้ อย่าง
เหมือนฝันฟาร์มค่ะ
เหมือนฟันฟาร์มเนาะ
ค่ะ
ไล่เพิ่นกับมาด้ายังก่อน
102ค่ะ
102ไอว่าเปลี่ยนนะวะ โอ้ นำเสนอพี่น้องเฮา ลูกชายเพชรสยามนะครับจักเดือนกว่าแพ้นี่
ฮะ
จักเดือนกว่านี่
3 เดือนกว่าแล้วเด้เนาะ
4 เดือนไป
สี่ไป สี่แล้วค่ะ
4 เดือนเนาะ
สี่แล้ว
สูง120ที่ไปนี่
บ่ได้วัดได้
ฮะ เทื่อนแล้วเนาะ
120กว่าแล้วล่ะ
แพ้มายืนขางมันหน่อยแพ้ มายืนขางมันหน่อย อันนี้เกิดจากแม่153ถึง155ได้พี่น้องเด้อลูกแรกของเพิ่นนะครับ
ค่ะ
เจ้าเก้าสยามพี่น้องเฮานะครับตัวนี้
ค่ะ
เป็นควายผู้น้อยลูกชาย
เนาะ
เจ้าเพชรสยามนะครับ
ขาทอขาแม่เหรอแม่ไอ้
แม่พันธุ์เพิ่นนะครับเป็นลูกเก้าเจริญนะครับแม่เพิ่นสูง153ถึง155พี่น้องเฮาเป็นควายลูกคอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้คือผสมอยู่กับนี่นะครับเป็นลูกคอกเป็นลูกบีดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเฮา อยู่นี่นะครับบรรยากาศโอ้ยปวดแล้ว มึงไง โอ้ยหูพี่น้องเฮา แพ้ใส่รองเท้าเบอร์ใด
ห่วย40พุ่นได้ เป็น
มาเบิ่งขาเด้อพี่น้องเด้อ
ขา ขาว่ามันคนทึมแล้วขาคนสองขาเด้
โอ้ โอ้
นั่งสิทอ ขาค่อยหน่อย
โอ้โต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 เบิ่งเขาเพิ่นที่ละบาดเนาะ
ค่ะ
เขาแตกพร้อมพี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยเขาออกปิลิเลยพี่น้องแต่ว่าคนเขาใหญ่นะครับเบิ่งเล็บเพิ่นที่ละพี่น้องป๊าดตัว มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งมาจองไว้เป็นลูกเขยเด้อ ผู้ใดอยากได้สาย ลุงเพชรนะครับนี่เบิ่งเอา
ยืน ย่ามเพิ่นยืนอันจังดังนี่ยาวดีดีได้ย่ามมาพี่พี่ พี่ลูก กำลังกินหญ้าอยู่เนาะ
กินกล้วยมดมืออะไรอีกวีเนี่ย
สองหวีจ้ะ
<laughs> เบิ่งแน่พี่น้องเฮา
หูพร้อม มึงข้อเพิ่นแน่
นะครับตำยำเลยตอนนี้กำลังเป็นเหียนนมเนาะ
จ้า
แล้วนี่ขนกำลังเป็นเหียนนมนะครับอยู่ดากอยู่ไทยเพิ่น ป้าพี่น้องเบิ่งเด้อผุนแม่เพิ่นเนาะ
จ้า
แม่นบ่อีเก่าวะนั่น
ค่ะ
อันนั้นแม่153ถึง155นะครับได้ถ้วย จักถ้วยเหรอจักถ้วยละแพ้
15ถ้วย16ถ้วยได้
15 15 16ถ้วยเนาะ
จ้า
แม่เพิ่นคือถ้วยประกวดเด้อพี่น้องเด้อ15 16ถ้วยนะครับแล้ววันนี้ตัวนั้นเด้อตัวน้องเพิ่นเด้อตัวหยังนั่น
ไอ
อีหยังนั่น
้ น้องหยกค่ะ
น้องยกเนาะ
ได้ถ้วยหนึ่งค่ะ
ได้ถ้วยแล้วเนาะ
ค่ะได้ถ้วยแล้วมีถ้วยรางวัลติดตัวแล้ว
ตัวนี้ได้ถ้วยแล้วนะครับ มีถ้วยนะครับพี่น้องเฮา แล้วก็ตัวนี้พี่น้องครับป้านี่คือนำเสนอนะครับอันนี้คือเป็นควายของ พ่อเหมียนพี่น้องเฮาพ่อเหมียนว่าแม่นพ่อเหมียนอุดรเด้ตัวนี้คือเหมียนสารคามนะครับซึ่ง อีพ่อใหญ่เราก็บ่ได้อยู่นำพี่น้องละพี่น้องเฮานะครับเพิ่นได้ไปเป็นเทวดาอยู่สวรรค์แล้วนะครับแต่ว่านี่คือสิ่งที่เพิ่น ยังถิ่มไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ไว้เลี้ยงไว้ดูแลพี่น้องเฮาก็บ่สูงมากมายแต่กี้ก็สิสูง143 45ได้แต่ตอนนี้เพิ่นได้ลูก11ตัวแล้วนะครับความสูงก็อยู่ประมาณ139บวกลบได้นะครับแต่ว่าอีกประมาณศอกนึงนี่แหละพี่น้องเฮานะครับ ท้องเพิ่นสิจูดินตอนนี้ท้องกับไผก็แพ้
ไอ้ฟ้าประธานจ้ะ
ฟ้าประทานเนาะ
จ้า
โอ้ยท้องฟ้าประทานเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ไอ้บักบิ๊กเข้าสูง160ยังเหรอ
62
62เนาะ
จ้ะ
นะครับแม่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเฮาส่งลูกสูง160กว่านะครับแล้วก็คือรุ่นลูกรุ่นหลานเพิ่นก็มีแต่150บวกมันเนาะ
จ้า
นี่พี่น้องเฮาเบิ่งนี่ป๊าบตัว แม่คูณนะครับซื้อเพิ่นแม่คูณนะครับ
เฒ่าคักแล้วล่ะตกมาปีนี้
อีพ่อใหญ่เพิ่น ได้ฝากไว้นะครับเป็นแม่คอกแม่รักให้ลูกให้หลานได้ดูแลเบิ่งพี่น้องเฮาเนี่ย ได้เบิ่งพี่น้องเฮาเน้นคือให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับอันนี้คือเป็นควาย เฮาบ่รู้พันธุกรรมเนาะแพ่เนาะ
จ้า
บ่รู้พันธุกรรมรู้แต่ว่าเพิ่นเป็นสายสารบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
แม่นค่ะ
เราเก่านะครับแต่ว่าจ่ายลูกนี่พี่น้องเฮาปาดแล้วเพิ่นบ่เคยจอยเลยควายตัวนี้เนาะ
จ้า
บ่เคยจอยเลยพี่น้องเฮานี่ อยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้องครับตัวนี้ท้องฟ้าประทานเดือนแล้วนี่
4 เดือนกว่าแล้วค่ะ
4 เดือนกว่า
สิบ่เข้าหาแล้วติเนาะเออหาแล้วละไอ้
หาไป 5 เดือนเนาะ
จ้า
ศอกหนึ่งพี่น้องเฮาท้องเพิ่นสิจูดินพี่น้องครับ ป๊าดเบิ่งเนี่ยเบิ่งพี่น้องเฮาตัวพุ่นลูกเพิ่นเด้พี่น้องเฮาตัวพุ่นลูกบีกุไทยติแม่นบ่
จ้าลูกวิวไทย
ลูกบีกุไทยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ป๊าดตัว ลูกปลาเงินก็ได้อยู่กับนี่แล้วลูกบีกุไทยก็อยู่กับนี่
จ้า
ลูกเทพมงคลลูกเบิ่มพันล้าน
เก่าเจริญ
เก่าเจริญ
ค่ะ
ได้ครบปัจจุพอเลย
จ้า
อยู่ที่แม่นี่เนาะ
จ้า
แล้วก็เฮาแบ่งเฮาปันเฮาขายสมัยนั้นคือ ให้ถือว่าก็ได้จับได้บายเงินล้านน้ำเพิ่นอยู่เนาะ
จ้า
ย้อนควายแม่นี่เนาะ
จ้า
นี่ครับเป็นบุญเป็นคุณนะครับเป็น สิ่งตอบแทนที่พ่อใหญ่เหมียนพาลูกพาหลาน นะครับเล่าได้ให้ลูกให้หลานได้เลี้ยงนะครับได้พัฒนาต่อเล่าบอกว่านะครับเล่าบอกใส่หูผมว่าบ่หาแต่ไปเหตุงานการเหตุงานไกลบ้านไกลเมียงดอกขอแต่ว่ามีความสุขนะครับแล้วก็ มีต้นทุนอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับไร่กับนาพี่น้องเฮา
จ้า
อันนี้คือสิ่งที่พ่อแม่เพิ่นบอกเพิ่นเล่าเพิ่นสอนมาพี่น้องเฮาแล้วก็เพิ่นเฮ็ดให้เห็นนะครับแล้วก็ตั้งเล่าให้เฮาได้อยู่ได้กินได้เนาะ
จ้า
นะครับย้อนงัวย้อนควายนี่แหละพี่น้องเฮา
ส่งลูกเรียนจบก็ย้อนควายนี่ล่ะจ้ะ
ไอ้แก่นนี่เราเป็นผู้ใหญ่บ้านจังไส
อยู่น้ำพองค่ะ
อยู่ลำพองเนาะ
ค่ะ
อันนั้นลูกไส้ใหญ่บ่
จ้า
นะครับเราอีกผู้หนึงคือเอื้อยเราอยู่ไสก่อน
อยู่ต่างประเทศค่ะ
อยู่ต่างประเทศเนาะ
ค่ะ
นี่ครับเป็นน้ำพักน้ำแรงของอีพ่อใหญ่เหมียนนะครับซึ่งเล่าก็ให้ว่าเป็นบุคลากรที่เพิ่นบุกเบิกในช่วง พัฒนาควายเนาะเพื่อพัฒนาควายพี่น้องเฮานี่คืออีกหนึ่งคอกหนึ่งลักนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นต้นแบบต้นเล่าให้พี่น้องได้แถวแถวบ้านเฮานี่เลี้ยงควายเต็มอยู่นี่ก็ย้อนว่าพ่อใหญ่เหมียนเพิ่นผลักดันเนาะ
ค่ะ
นะครับถึงที่ว่าเฮาบ่ได้ขาย ตัวละ 200,000 300,000 ตัวละล้าน2 ล้านคือเพิ่นแต่จริงๆแล้วคือ พ่อได้ใส่หนี้ธ.ก.ส.นะแพ่เนาะ
ค่ะส่งลูกเรียนจบปริญญาเพิ่นแล้วค่ะ
เพราะ ส่งลูกเรียนจบส่งหลานเรียนจบนะครับ
ค่ะ
ปริญญาก็ย้อนควายพี่น้องเฮานี่คือ
บุญคุณควาย
บุญคุณนะครับของควายพี่น้องเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับก็บอกให้พี่น้องได้ฟังนะครับเอา มักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดก็จังโทรมาสอบถามนะครับกับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
สำหรับวันนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ